สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมมาเปิดตัวด้วยล้อแฟชั่นนะครับลายยอดนิยมนะครับ TE สามสิบเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นลาย TE สามสิบเจ็ด นะ ก้านของเขานะครับจะเป็นก้านหกก้านนะครับแล้วก็จะมีฝาปิดดุมให้ด้วยนะครับปกติล้อรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเปิดดุมกลางกันนะครับไม่ใส่ฝาแต่ว่าบางทีลูกค้าบางท่านไม่ใส่เขาก็มองว่ามันโล้นๆนะครับก็เลยอ่ะมีฝาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อเทียบ นะครับบอกไว้ก่อนนะเป็นล้อเทียบนะครับไม่ใช่ล้อแท้ นะครับตัวนี้ใส่กับ Fortuner Vigo Revo Titan Pajero อะไรได้หมดเลยที่เป็นหกรูนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับงานนี้มีอะไรบอกเราบ้าง นะครับตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นล้อหลังนะนะครับมันเลยกว้างสิบนิ้วครึ่งนะครับผมอ่านะครับตัวนี้นะครับอาจจะดูก่อนได้นะครับเป็นขอบสิบแปด นะครับอ่ากว้างสิบนิ้วครึ่งนะ ตัวนี้เป็นล้อหลังนะครับไม่ต้องตกใจล้อหน้ามันจะกว้างแค่เก้านิ้วครึ่ง นะครับผมก็คือที่เขาเรียกกันหน้าเก้าหลังสิบนะครับขอบสิบแปดนะนะครับแล้วก็จะมีบอกอะไรละเอียดส่วนใหญ่ก็รายละเอียดทั่วไปนะครับที่ว่าแซมๆมาให้นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นล้อเทียมนะถ้าล้อแท้ เดี๋ยวไว้วันหลังผมมารีวิวให้ดูนะครับรายละเอียดจัดเต็มเลยหลังล้อนี่ชัดเจนนะครับตัวหนังสือคมกริบนะครับผม ตัวนี้นะครับ ทางชุดเนี่ยผมขายไม่แพง นะครับล้อพร้อมยางผมขายประมาณ สองหมื่น บาทบวกลบผมขายแล้วนะครับอยู่ที่สภาพยางนะของเก่าเทิร์นได้ด้วยลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะและท่านขับรถนะครับที่ออกทรง เอส ยู วี กระบะนะครับที่เป็นขนาดหกรูนะครับ ร้อยละประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ได้นะครับไม่นับนาวาร่านะครับสนใจติดต่อมาได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ด สองร้อยเมตรนะครับ คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับขอฝากไว้นะครับแล้วก็ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาตามเพจตามลิงก์ YouTube เรานะครับเวลามาเจอกันที่หน้าร้านเนี่ยก็ทักทายกันจำผมได้ก็ขอบพระคุณนะครับเรารับประกันนะครับคุณภาพนะครับจากร้านของเรา นะครับอันไหนดีว่าดีอันไหนไม่ดีขายมือสองนะครับแบบเกรดล่างๆด้วยนะใส่ขายรถไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นราคาก็บวกลบกันไปแล้วแต่แต่ละชุดบางทีท่านดูผมพูดวันนี้เนี่ยราคาอยู่ประมาณนี้แต่พอมาอีกทีนึงราคาบวกขึ้นหรือถูกลงอันนี้ต้องบอกว่ามันมีความต่างอยู่นะครับไม่ใช่ล้อชุดเดิมชุดเดียวกันราคาไม่เท่าไม่ใช่ นะครับมันจะมีความต่างที่ว่าอาจยางมันคนละชุดกันแล้วแต่มันเป็นยี่ห้อเดียวกันหรือล้อลายเดิมแต่เปลี่ยนยี่ห้อยางเนี่ยราคาก็บวกลบกันไปเพราะว่าเวลาที่ท่านดูคลิปผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าท่านดูคลิปผมในวันไหนเวลาใดนะครับเพราะฉะนั้นบางทีคลิปเนี้ยล้อเนี้ยมันเป็นอดีตไปแล้วนะครับแต่เรามีชุดใหม่เข้ามาราคาแตกต่างกันไป นะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ